Okay, all students get 2/2, set your back and put your hands together. Say good morning, teacher. 1, 2, 3.
Good
Good morning to all students. How are you today, students?
I am fine.
I am fine. How are you today, princess?
I am.
I am happy on Tuesday. Very good ค่ะ How are you today, Satang?
I am fine.
I am fine. Open your camera. How are you today, Bim Bim?
I am happy.
I am happy. Very good ค่ะ How are you today, กระเป๋าตัง
I am happy.
I am happy. Very good ค่ะ How are you today, Yogurt?
I am fine.
I am fine. Very good ค่ะ How are you today, Cookie?
I am happy.
I am happy. Very good ค่ะ How are you today, Fori? I am happy. Very good ค่ะ How are you today, Nikki? Nikki?
I am okay.
I am okay. Very good ครับนะคะ วันนี้นะคะ พบกับ Teacher ปุ๊กปิ๊กนะคะ ลูกในวิชาโปรเจกต์นะคะ Are you ready, students? Are you ready?
Yeah.
Yes. Okay นะคะ Teacher ขอนำเสนอหน้าจอสักครู่นะคะ Wait a minute นะคะ One two three เด็กๆดูที่หน้าจอเลยนะลูกนะ โอเค เดี๋ยวสักครู่นะคะเด็กๆมองเห็นหน้าจอ Teacher ปุ๊กปิ๊กไหมเอ่ย
เห็น
เห็นเนาะโอเคนะคะ
ค่ะ
What day is it today, students? Today is Tuesday, the
Today the
14th of September 2021. One more time นะคะ Today is Tuesday, the 14th of September 2021 นะคะ Yogurt spell Tuesday ค่ะลูก T
TUSTUESELY Tuesday.
วันอังคาร very good นะคะโยเกิร์ตค่ะลูก Next ค่ะ September. Princess spell September. S
SEPTEMBER.
September.
กันยายน very good ค่ะนะคะ Today we are going to learn subject. Subject แปลว่าอะไรคะนิกกี้ S U B J E C T subject แปลว่า
วิชา
วิชา very good ค่ะ project นะคะคำว่า project เนี่ย P R O J E C T เนี่ย project แปลว่าโครงการนะคะ เด็กๆอาจจะเคยได้ยินคำว่า project นะคะ project English นะคะ เป็นโครงการ English นะคะ project Learning English เป็นโปรเจกต์ต่างๆโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับในโรงเรียนที่มีนะคะ เป็นโปรเจกต์เนี่ยมันก็คือโครงการนั่นเองลูกนะคะโปรเจกต์เนี่ยโครงการที่เราจะเรียนเนี่ยก็คือเป็นเกี่ยวกับการเสริมทักษะชีวิตของเราลูก Topic คืออะไรคะลูก T O P I C Topic แปลว่าหั
แล้วก็
วข้อเก่งมากนะคะ Topic แปลว่าหัวข้อ หัวข้อที่เราจะเรียนในการเสริมทักษะชีวิตก็คือการปลูกต้นหอมแล้วก็ประโยชน์ของต้นหอมเนาะในlast class เนี่ย teacher ปุ๊กปิ๊กได้ให้เด็กๆไปปลูกต้นหอมนะคะ แล้วก็เมื่อกี้เนี่ย teacher ได้ขอดูเด็กๆก็ต้นหอมเนี่ยก็คือโตแล้วเนาะบางคนเนี่ยนะคะผ่านไป 2 อาทิตย์เนี่ยก็คือต้นใหญ่มากนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะตัดแล้วก็ไปทำเป็นอาหารได้แล้วนะคะ
ไม่ใช่ว่าเฟซครับ
ครับผม
ต้นหอมของหนูผ่านไปหลายอาทิตย์แล้วแต่ว่ามันเหี่ยว
โอเคนะคะ กระเป๋าตังก็ประมาณสัก
เหี่ยว
2-3 อาทิตย์แล้วเนาะของเพื่อนคือโตแล้วนะคะนะคะเด็กๆน่ารักมากเด็กๆอย่าลืมที่จะรดน้ำตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะลูกแล้วก็ถ้าเรามีปุ๋ยนะคะเราก็ใส่ให้เขาหน่อยนึงนะคะ เป็นปุ๋ยจากมูลวัวก็ได้นะคะ มูลหมูมูลไก่เนาะใส่ให้เขานิดนึงนะคะอาจจะถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเนาะทีนี้เดี๋ยววันนี้teacher ปุ๊กปิ๊กจะพาเด็กๆไปทบทวนการปลูกต้นหอมนะคะ บางคนเช่นโยเกิร์ตนะคะปลูกใส่เป็น
แข็งเลยก็
กล่องคล้ายๆกล่องข้าวนะลูกหรือพวกเราก็จะบางคนเนี่ยเช่นกุ๊กกิ๊กนะคะปลูกใส่ขวดน้ำนะคะปลูกกุ๊กกิ๊กกระเป๋าตังค์นะคะเฟอร์รี่นะคะปลูกใส่ขวดน้ำนะคะ ก็คือสิ่งที่เราได้ดื่มน้ำไปหมดแล้วเนี่ยเราก็มารีไซเคิลรีไซเคิลก็คือการนำประยุกต์กลับมาใช้ใหม่นะคะดีมากๆ หรือเราจะเป็นถ้วยเก่านะคะ หรือจะเป็นถ้วยพลาสติกนะคะ
มืดมืดมืด
หรือจะเป็นแก้วน้ำที่เราดื่มฝนไปแล้วเนี่ยที่เราไม่ใช้แล้วเนี่ยเอามาทำได้หมดเลยลูกนะคะเดี๋ยวดิฉันจะพาเด็กๆไปทบทวนการปลูกเนาะ อันนี้เราจะปลูกใน เป็นแบบเป็นกล่องนะคะ กล่องพลาสติกคล้ายๆของโยเกิร์ตนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะลูกนะ
อันนี้ก็ง่ายๆค่ะในกล่องพลาสติกอันนี้ค่ะเนี่ย อันนี้ในกล่องพลาสติกอันนี้ ใบเขาอวบสวยงามค่ะ
สวยไหมคะลูก ต้นใหญ่ใบอวบมากนะคะ อันนี้ทำในกล่องพลาสติกนะคะลูกนะ แบบนี้เพื่อนๆก็มีนะคะ โยเกิร์ตก็ทำใส่กล่องพลาสติกแบบนี้นะลูก หรือว่าเราจะเป็นกล่องที่เราเคยห่อมากินโรงเรียนแล้วเราไม่ได้ใช้แล้วก็มาใช้ได้นะ ตักดินใส่เลยนะคะดินเขาสวยมากดินดำมาก หัวหอมมากนะคะเอามาตัดนะคะตัดปลายหัวหอมออกนิดหน่อยแล้วก็กดหัวหอมลงดินครึ่งหัวพอนะลูกไม่นิดเดียวพอนะคะหรืออาจจะประมาณครึ่งหัวเนาะ ไม่ต้องกบมิดนะคะ หัวหอมเขาหัวใหญ่มากเลยนะลูกเนาะ ค่อยๆกด
ที่ชอบรักไหมคะ
ครับผม
นั่นแหละแต่ว่าเวลาปลูกหัวหอมนั่นแหละแต่ว่า นั่นแหละแต่ว่าเราจะมีผลออกมาด้วยไหมอะ
มันจะมีเป็นต้นหอมอย่างเดียวครับลูกต้นหอมนะที่เป็นสีเขียวๆเมื่อกี้ค่ะเนาะจะไม่มีผลแบบนี้ออกมา ครับ
แต่ว่าต้นหอมมันเกิดมาได้ยังไงอะ หอมแบบว่าเป็นผลแบบนั้นนะมันเกิดมาได้ยังไง
อ๋อเป็นหัวใช่ไหมครับ เดี๋ยวเชอจะเอาคลิปมาให้ดูนะลูกเนาะกระเป๋าตังค์นะคะมีความคิดดีมากเลยนะคะอันนี้เอาถุงพลาสติกครอบไว้ก่อนนะคะ หรือเราจะไม่ครอบก็ได้นะคะลูก ดินเขาดีมากเลยนะคะ
เขาปลูกหัวหอมกันแบบนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะลูกนะอันนี้เป็นวิธีง่ายๆนะคะลูกจะปลูกใส่ขวดน้ำตัดครึ่งก็ได้ครับนะคะสตางค์นะคะหรือจะปลูกใส่เป็นถ้วยพลาสติกแบบนี้ก็ได้ค่ะเนาะแต่ว่าเอาที่บ้านเรามีเนาะนะคะ
โอเค
ถ้าบ้านเราไม่มีเราก็เป็นขวดน้ำพลาสติกก็ได้หรือถ้วยจานชามอันเก่าที่เราไม่ได้ใช้นะคะใช้ได้หมดเลยอันนี้เขาจะปลูกใกล้กันมากเลยนะคะ เด็กๆเห็นไหมพอเสร็จเราก็รดน้ำนะคะเขาจะมีที่รดน้ำด้วย เขาอาจจะเอาเป็นที่ซีนะคะลูกพลาสติกนะคะปิดไว้ก่อน1 อาทิตย์นะคะลูกหอมเริ่มโตเห็นไหม เขาปลูกใส่ได้หลายอย่างเลยนะคะลูก อันนี้คือ1 อาทิตย์นะเห็นไหมเริ่มโตเนี่ย
ก็จะงอกขึ้นมาแบบนี้ค่ะ
งอกมาแล้ว นะคะของโยเกิร์ตก็ประมาณนี้นะคะเมื่อกี้ของโยเกิร์ตกุ๊กกิ๊กนะของกระเป๋าตังจะยาวจะสูงกว่าเพื่อนนะ
ใส่ถุงพลาสติกแบบนี้หรือว่าถ้วยสลัดพลาสติกแบบนี้ง่ายดีค่ะเพื่อนๆ
เห็นไหม
แต่เพื่อนๆต้องวางหัวหอมให้ชิดกันนะคะวางหัวต้นให้ชิดกันไม่มีแกลบว่าง
รดน้ำเช้าเย็นนะคะลุงนะเราไม่ต้องรด
แต่ก็ต้องให้พอดีค่ะเพื่อนๆแล้วก็ใบมันก็จะมีใบขึ้นมาจะได้ใบ
ไม่ต้องรดให้ น้ำท่วมนะลูกพอชุ่มๆนะคะว่าไงครับ
ขอไปดูหัวหอมก่อนได้ไหมอ่ะ
มันก็จะได้ไม่ล้มง่าย
โอเคครับ ดูซิดูซิ
แล้วก็แบบกล่องพลาสติกแบบนี้ค่ะ ก็วางหัวให้มันชิดกันไปเลยค่ะ แล้วมันก็รดน้ำง่าย
ชิดๆกันไปเลยนะคะ
แล้วก็เวลามันมีเกิดใบขึ้นมา มันจะ
เราตัดดินได้เดี๋ยวมันก็งอกใหม่นะคะ
ใบขึ้นมามันจะได้สูง
ปลูกง่ายมากๆเลย
อื้อหือ เรื่องของตังมันเกือบจะเหี่ยวเต็มต้นแล้ว
<laughs> รดน้ำด้วยนะคะ นี่เห็นไหมนะคะ อันนี้คือพร้อมตัดไปปรุงอาหารได้นะลูก2อาทิตย์ก็ได้กินแล้วค่ะ นะ แล้วก็ตัดตรงโคนๆมันนะลูกที่ติดกับหัวมันนะคะ
สองอาทิตย์
นี่เห็นไหมเขาปลูกหลายอย่างเลยลูก
หรอ หรืออะไร
นี่ค่ะเพื่อนๆเอา
เห็นไหม นะคะปลูกให้ที่ที่โดนแดดด้วยนะคะ
หัวหอมที่ได้มา
เนี่ยสวยมากๆเลยลูกบางทีเอาไปขายได้เลยนะคะขายกำละ10 บาท
ในช่วงพลาสติก มาให้ดูวันนี้ครบ21 วันวันนี้ค่ะ มันต้นสูงต้นยาวมากแล้วก็อวบด้วย
21 วันนะคะ ประมาณ 3 อาทิตย์เนาะเนี่ย 3 อาทิตย์เราก็ได้กินแล้วลูกปลูกไม่ถึงเดือนนะคะ
ต้องเอาเชือกมามัดไว้ข้างบนไม่งั้นมันบานออกเยอะเลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะแล้วก็
ว่าอาทิตย์ของหนูเลยไปแล้วแต่ว่ามันยังไม่โตเลย
ก็ง่ายๆค่ะรดน้ำอย่างเดียว
<laughs> รดน้ำด้วยนะลูกนะ
แล้วก็อันนี้เก็บไว้ได้นานด้วยนะคะ ที่กะจะตัดทั้งหมดไปใส่ตู้เย็นไว้ไอ้ที่มันสูงสูงค่ะตัดไปใส่ตู้เย็นไว้เสร็จแล้วก็อันนี้
โตเร็วมากเลยนะคะ ตัดไปใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้นะคะ
ใส่ถุงอันนี้ก็จะใบมันอวบดีมากเลยค่ะ
ใบอวบมากเลยลูก
ก็เป็นหัวชาลอตตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะอันนี้ หรือหัวหอมแดงแต่แบบเป็นมันจะหัวใหญ่กว่าหอมแดงบ้านเรานิดนึงค่ะ
เพราะว่าอันนี้อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตก็คือเขาก็จะมีหลากหลายพันธุ์นะลูกนะบางทีเราเห็น
มันต้นโตแบบ โต แล้วก็ดูแลง่าย
หอมเล็กๆหัวเล็กๆมันก็อาจจะต้นมันก็อาจจะเล็กกว่านี้นะคะ
บางวันที่มันมีแดดพี่แดงก็ยกออกมาไว้ข้างนอกค่ะไปให้เขาเจอแดดแล้วก็เอากลับมาไว้ในบ้านเหมือนเดิมค่ะ
อันนี้หอมเขาหัวใหญ่ลูกพันธุ์เขาดีนะคะ
ปลูกไว้ในกระถางหลังบ้านก็ได้ค่ะง่ายดีแต่อันนี้ก็ง่ายค่ะถ้ามีที่ตั้งไว้ในบ้านก็ตั้ง ไว้ในบ้านได้ค่ะ แต่ถ้ามันโตมากแล้วพี่แดงก็จะตัดต้นมาเพิ่มดินเข้าไปให้เขานี่อีกนิดนึงแล้วเขาก็จะงอกขึ้นมาใหม่ค่ะ
สวยมากเลยนะคะ เห็นไหมเราเวลาตัดต้นไปเดี๋ยวเขาก็งอกขึ้นมาใหม่นะคะ
อันนี้ก็ง่ายๆค่ะในกล่องพลาสติกอันนี้ค่ะนี่
เราตัดตรงเนี้ย ตรงที่ teacher ชี้เมาส์อยู่นะคะ
ในกล่องพลาสติกอันนี้
ตรงโคนๆเลยลูก
ใบก็อวบสวยงามค่ะก็ดูแลง่ายค่ะ ก็แค่รดน้ำอย่างเดียวค่ะเพื่อนๆ ลองทำกันดูนะคะ
Thank you for watching นะคะ โอเคเนาะทีนี้เดี๋ยวเรานะคะจะมาดูประโยชน์ของหัวหอมกันนะคะ ว่าประโยชน์เนี่ยมีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ หัวหอมที่เราปลูกเราจะมาทานกันเนาะ ไปดูกันเลยค่ะ กินหอมบ่อยต้องดูนะคะ
ไม่ใช่ ครับ
ครับผม
ประโยชน์ของต้นหอม 10 ประการกินเป็นประจำเพิ่งรู้มีฤทธิ์แบบนี้
นั่นแหละแต่ว่าถ้าหัวหอมมันโตแล้วนั่นแหละแต่ว่าถ้าพวกเรายังไม่ได้เด็ดนั่นแหละเขาจะเก็บไว้ได้นานอีก
ต้นหอมคือผักพื้นบ้านที่อยู่คู่ครัวไทยมาช้านานหรือจะเรียกว่าเป็นเครื่องปรุงสำหรับใส่ในอาหารเพื่อเพิ่มรสชาติ
3 อาทิตย์ก็ตัดแช่ตู้เย็นได้เลยครับ
ช่วยให้มีกลิ่นหอม และช่วยดับ
เด็กๆเห็นไหมลูกในข้าวผัดนะคะเวลาที่เราไปกินข้าวผัดหรือคุณพ่อคุณแม่ทำให้เนี่ย เด็กๆบางคนนะไม่ใส่ต้นหอมนะคะไม่ใส่ผักชีไม่เอาผักอะไรเลยนะคะ
หนูเคยเห็นในร้านด้วย
ไม่ได้นะคะ เราต้องฝึกการกินผักนะลูกผักนั้นมีประโยชน์มาก
ที่ชอบไปครับหนูชอบกินหอมที่สุดเลย
ๆดีมากๆค่ะ ว่าไงคะลูก
หนูชอบกินหอม
ค่ะดีมากๆนะคะเพราะว่าเด็กๆรู้ไหมถ้าเราไม่ทานผักเนี่ยเป็นไงคะร่างกายเราเนี่ยก็จะได้รับสารอาหารไม่เพียงพอผักมีวิตามินนะคะถ้าเราไม่กินผักเราก็ไม่โตนะคะเราจะเป็นเด็กที่ตัวเล็กมากๆนะคะเพราะฉะนั้นกินผักได้ดีมากๆเลยอะไรที่เราไม่เคยกินเราต้องเปิดใจนะคะลูกเปิดใจแล้วพอเราเปิดใจปุ๊บเนี่ยเรากินแล้วมันก็อร่อยนะคะไม่ใช่ว่ากินครั้งเดียวมันออกรสชาติขมๆนะคะก็ไม่กินอีกเลยนะคะไม่เอานะลูกเราต้องเปิดใจนะคะ
กลิ่นคาวของวัตถุดิบได้เป็นอย่างดี ดังนั้นเมนูอาหารไทยมากมายหลายอย่าง จึงต้องมีพระเอกอย่างต้นหอมนี้เข้ามาแจมในบทบาทอยู่เรื่อยไป แต่ทั้งนี้ท่านรู้หรือไม่คะ ว่าต้นหอมนั้นมีประโยชน์มากกว่าแค่เรื่องของชูกลิ่นและรส เพราะต้นหอมยังมีฤทธิ์และวิตามินสำหรับร่างกายของเราอยู่ไม่น้อยเลย วันนี้เราจะมาดูกันว่าประโยชน์ 10 อย่างที่เราจะได้จากการรับประทานต้นหอมนั้นมีอะไรบ้างค่ะ ประโยชน์ของต้นหอม 10 ประการ กินเป็นประจำเพิ่งรู้มีฤทธิ์แบบนี้ 1. ข้อแรกนี้เหมาะสำหรับหน้าหนาวที่มักจะทำให้เราเป็นหวัด เพราะน้ำมันหอมระเหยจากต้นหอมนั้น มีฤทธิ์ช่วยแก้หวัด แก้อาการคัดจมูก ลดน้ำมูก ลดไข้ได้
เด็กๆรู้ไหมนะคะในหน้าหนาวเห็นไหมคะบางทีอากาศมันเย็นมากเราก็จะแสบจมูกไม่สบายหรือหน้าฝนนะลูกหรือบางทีร่างกายเราอ่อนแอนะคะเป็นไงคะเราเป็นหวัดเราคัดจมูกมีน้ำมูกเนี่ยเรากินหอมไปนะคะลูกคือเราไม่ต้องกิน กินเล่นกันนะคะคือเรากิน ในการปรุงอาหารเช่นข้าวผัดเมื่อกี้ที่ teacher ปุ๊กปิ๊กได้ยกตัวอย่างเห็นไหมคะลูกเราก็กินไปในข้าวผัดอะค่ะที่หั่นนะคะหรือบางคนเนี่ยไม่ชอบหั่นนะก็กัดกินสดๆแล้วก็กินข้าวผัดแกมไปด้วยกันเนี่ยนะคะมันมีประโยชน์มากๆนะลูกก็คือช่วยอาการแก้หวัดนะคะคัดจมูกแล้วก็ลดน้ำมูกแล้วก็ลดไข้ด้วย
นี่ไง วายเริ่มอยู่
นะ คะ
ว่าแล้วช่วงนี้ก็อย่าลืมปรุงอาหารที่มีส่วนประกอบของต้นหอมเยอะๆเข้าไว้นะคะ 2. มีเส้นใยอาหาร ช่วยป้องกันอาการท้องผูกและลดคอเลสเตอรอลในกระแสเลือด
เด็กๆเคยท้องผูกไหมคะ อึไม่ออกหลายวันเลยนะคะเพราะเด็กอะไรเพราะไม่ทานผักผลไม้นะคะจึงทำให้ท้องผูกเนี่ยเราก็จะอืดท้องมากก็อยู่ไม่ได้แล้วลูกท้องก็จะแข็งมากนะคะเนี่ยเด็กๆรู้ไหมว่าการกินหอมเนี่ยช่วยลดอาการท้องผูกนะคะแล้วก็ลดคอเลสเตอรอลในกระแสเลือดคอเลสเตอรอลคือ เป็นที่แบบไขมันเยอะนะคะที่บางทีชอบกินไขมันเยอะไม่กินผักเนี้ยไขมันจากสัตว์อย่างเงี้ยนะคะลูกเป็นไงคะลูกกินไขมันเยอะก็มีคอเลสเตอรอลในเลือดสูงนะอาจจะทำให้เป็น โรคเบาหวานได้นะคะ
3. มีวิตามินซี ช่วยต้านอนุมูลอิสระและกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย
มีวิตามินซีนะคะลูกก็คือช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้ร่างกายของเราต่อสู้กับเชื้อโรคและมลภาวะบางทีร่างกายของเราเนี่ยภูมิคุ้มกันน้อยเด็กๆเคยเป็นไหมคะบางทีวันนี้นะคะเราเมื่อคืนเรานอนตั้งแต่ทุ่มหนึ่งเลยแล้วตื่นมาสดชื่นมากแต่ว่าวันนี้เราเป็นไงคะลูกเราไปตากแดดนะคะแล้วบางทีเราก็รู้สึกว่าเราอ่อนเพลียมากเป็นเพราะว่าวันนี้บางทีเราอาจจะภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราอ่ะมันก็จะลดน้อยลงบางทีเพราะว่าอะไรเราไม่ได้ออกกำลังกายใช่ไหมคะไม่ได้ทานผักผลไม้ที่มีประโยชน์เนี่ยภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราก็ลดลงนะคะเพราะฉะนั้นการทาน หอมนะคะลูกเป็นไงคะ หอมเนี่ยจะช่วยไปกระตุ้นนะคะในร่างกายของเรากระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเนี่ยให้ต่อสู้กับเชื้อโรคและมลภาวะเชื้อโรคมาจากไหนคะลูกเชื้อโรคก็บางทีเราสูดหายใจเข้าไปมีแต่ขี้ฝุ่นนะคะมีเชื้อโรคมลภาวะเยอะแยะไปหมดนะคะลูก
ต่อสู้กับเชื้อโรคและมลภาวะได้ดีขึ้น 4. มีแคลเซียมและฟอสฟอรัส ธาตุทั้งสองชนิดนี้จะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะกระดูกพรุน 5. มีธาตุเหล็ก
ช่วยทำให้กระดูกไม่พรุนด้วยนะคะลดภาวะกระดูกพรุนด้วยนะ
ป้องกันโรคโลหิตจาง ใคร
ป้องกันโรคโลหิตจางเนี่ยใครเป็นโรคโลหิตจางคะลูกโรคเลือดจางใครเป็นไหมเวลาที่เลือดไหลเนี่ยเลือดก็จะไหลไม่หยุดเลย นะคะบางทีตัวเราสังเกตตัวเราบางทีตัวเราเหลืองเนี่ยดูที่มือเราซิมือเราเหลืองไหมนะคะอมชมพูไหมถ้าอมชมพูแสดงว่าเลือดไม่จางแต่ถ้ามือเหลืองๆซีดๆนะคะมีโอกาสเลือดจางนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการทานหอมนะคะช่วย เพิ่มธาตุเหล็กนะคะในร่างกายแล้วก็ป้องกันโรคโลหิตจางได้ด้วยนะ
ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเลือดควรทานอย่างยิ่ง 6. มีวิตามินเอ ช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณ
นะคะมีวิตามิน A ด้วยวิตามิน A เนี่ยคือบำรุงสายตานะคะลูกแล้วก็บำรุง ผิวพรรณนะคะผิวพรรณก็จะสวยนะคะลูกมีวิตามิน A บำรุงสายตานะคะดีมากๆเลย
7. มีสารเคอร์ซิติน ซึ่งเป็นสารฟลาโวนอยด์ที่อาจยับยั้งการเกิดโรคมะเ
เป็นสารยับยั้งการเกิดโรคมะเร็งนะคะบางทีนะคะโรคมะเร็งเนี่ยเป็นตามกรรมพันธุ์นะคะลูกนะคะส่วนหนึ่งเป็นตามกรรมพันธุ์หรืออีกบางส่วนเนี่ยเกิดที่ตัวเราเองนะเราดูแลรักษาร่างกายดีไหมออกกำลังกายไหมดื่มเหล้าสูบบุหรี่ไหมทานผักผลไม้ที่มีประโยชน์ทานอาหารที่มีประโยชน์หรือเปล่านะคะ การเกิดโรคมะเร็งเนี่ยเป็นได้ทั้งพันธุกรรมปู่ย่าตายายเป็นเราก็มีโอกาสเป็นนะคะมีโอกาสเป็นนะแต่ไม่ใช่ว่าเราจะต้องเป็นแต่เรามีโอกาสนะคะแต่ถ้าเกิดปู่ย่าตายายไม่เป็นแล้วเด็กๆไม่ดูแลร่างกายตัวเองเลยนะคะไม่ออกกำลังกายไม่ทานผักผลไม้นะคะไม่ดื่มนมนะคะ กินแต่ขนมนะคะข้าวไม่ทานผักผลไม้นะคะแล้วเวลาที่เราแก่ตัวลงไปเราอายุมากขึ้นนะคะถ้าเกิดว่ามีการ ดูดบุหรี่กินเหล้าเยอะเนี่ยก็อาจจะทำให้เป็นโรคมะเร็งได้นะคะ
ร็ง 8. ป้องกันอาการเลือดกำเดาไหล
ไหนใครเคยเลือดกำเดาไหลไหมคะลูกไหลออกมาจากจมูกบางทีเล่นกีฬาอยู่อากาศร้อนก็เลือดไหลออกมาอีกนะคะ นะคะน่ากลัวมากๆ teacher เคยเห็นพี่นะคะพี่ป.6 นะคะลูกเล่นกีฬาอยู่นะคะแบบอากาศร้อนมากนะลูกก็คือเขามีปัญหาเกี่ยวกับเส้นเลือดฝอยนะคะแล้วเขาก็น้ำเลือดกำเดาเขาเวลาอากาศร้อนเขาจะไหลเยอะมากๆต้องเอาน้ำแข็งประคบนะคะประคบหน้าประคบคอประคบที่ศีรษะของพี่เขาไว้นะคะ
9 มีสรรพคุณทางยาของต้นหอมก็คือ ช่วยขับเหงื่อ บำรุงหัวใจ ลดไข้ แก้หวัดคัดจมูก และใช้ตำพอกผิวหนังแก้แมลงสัตว์กัดต่
นะคะเป็นช่วยในการขับเหงื่อนะคะในร่างกายของเราให้เหงื่อใครเราได้ออกไปนะคะบำรุงหัวใจด้วยลดไข้ด้วยแก้หวัดคัดจมูกแล้วก็ใช้ตำนะคะเอาต้นหอมเนี่ยลูกมาตำนะคะแก้แมลงสัตว์กัดต่อยอย่างเช่นเราอาจจะโดนแมลงอะไรกัดต่อยมานะคะเรามองไม่เห็นเนี่ยแล้วเราเจ็บมากเลยเราไม่มียาเลยตอนนั้นไม่มีแซมบักหรือไม่มียาหม่องทาเลยนะคะเราก็ใช้นี่แหละต้นหอมนี่แหละนะคะ
และ 10 ช่วยเพิ่มน้ำนมให้กับคุณแม่หลังคลอ
เวลาที่คุณแม่คลอดน้องนะคะเนี่ยแหละการทานต้นหอมหัวหอมเนี่ยเราดูก็คือช่วยเพิ่มน้ำนมให้น้ำนมเนี่ยไหลดีนะคะมีนมให้น้องทาน
หากคุณแม่มือใหม่ท่านใดที่มีปริมาณน้ำนมน้อย กลัวว่าลูกน้อยจะได้รับน้ำนมไม่เพียงพอ ลองทานอาหารที่มีส่วนประกอบของต้นหอมดู จะช่วยเรียกน้ำนมให้กลับมาได้มากเลยนะคะ หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน
โอเคนะคะก็วันนี้นะลูกเราได้ดูวิธี ปลูกต้นหอมนะคะทบทวนนะลูกแล้วก็เราได้รู้ประโยชน์ของต้นหอมเพราะฉะนั้นเป็นไงคะลูกมีตั้ง10อย่างนะคะประโยชน์เป็นไงคะดีมากๆเลยนะลูกหนูทานไปอย่างเดียวเนี่ยหนูได้ประโยชน์ถึง10อย่างเลยเพราะฉะนั้นใครที่ไม่ทานต้นหอมนะคะวันนี้กลับไป teacher ยกตัวอย่างเอาเมนูง่ายๆเลยนะคะให้ คุณพ่อคุณแม่ตุ๋นไข่ให้กินและใส่ต้นหอมที่เราปลูกถ้าเกิดมันโตแล้วก็ตัดมาได้เลยตัดมาแล้วก็ เป็นต้นทำเป็นซอยๆนะคะแล้วก็ทานหรือจะเป็นข้าวผัดก็ได้นะคะรู้ไหมข้าวผัดแล้วก็ใส่ต้นหอมเลยนะคะมันมีประโยชน์มากนะคะโอเคเดี๋ยว teacher จะให้
ชอบกินต้นหอมทุกชนิดเลยค่ะ
เด็กๆดีมากๆเลยนะคะเด็กๆต้องฝึกฝนต้องเปิดใจนะลูกไม่ใช่ว่ามันมีกลิ่นฉุนนิดหน่อยเราไม่กินนะเราต้องเปิดใจแล้วก็กินมันเข้าไปลูกมันจะเป็น ยาที่ดีมากๆเลยนะคะที่เราสามารถที่จะหาได้จากรั้วบ้านเราแล้วเราก็ปลูกเองได้นะคะดีมากๆเพราะฉะนั้นนะคะเด็กๆก็เป็นไงคะลูกจะต้องฝึกการกินต้นหอมไหนใครไม่กินต้นหอม show your hand please มีไหมใครไม่กินต้นหอมไหมเวลากินก๋วยเตี๋ยวหนูเขี่ยต้นหอมออกค่ะหนูบอกแม่ค้าว่าไม่ใส่ต้นหอมผักชีเพราะว่าหนูไม่ชอบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ไม่ทานนะคะ เปลี่ยนใหม่เลยวันนี้หนูจะขอทานอันดับแรกเลยขอให้คุณพ่อคุณแม่ตุ๋นไข่ใส่ต้นหอมให้ หรือจะเป็นข้าวผัดใส่ต้นหอมก็ได้เนาะข้าวผัดไข่ใส่ต้นหอมง่ายๆโอเคไหมคะแล้วไปทานนะคะแล้วก็มาบอก teacher ปุ๊กปิ๊กด้วยว่ามันอร่อยไหมโอเคไหม นะคะเด็กๆ put your hand together ค่ะ say thank you teacher one two three
Thank you, teacher.
โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะลูกกดออกได้เลย